เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โรงเรียนสุขานารี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามโครงการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียนภาษาไทย ในภาคเรียนที่หนึ่ง และภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยจัดการเรียนรู้ภาษาไทย เพื่อการอ่านออกเขียนได้ สร้างพื้นฐานการเรียนรู้ และการใช้ภาษา เพื่อการสื่อสารอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนสุขานารี ได้ขับเคลื่อน พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ให้เป็นไปอย่างเข้มแข็ง และเป็นรูปธรรม โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาส่งเสริม คุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามระดับชั้น อาทิเช่น กิจกรรมอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียน สู่ความเป็นเลิศ รักภาษาไทย กิจกรรมอ่านเสริมเติมเต็ม เรียงร้อยถ้อยความ เขียนสวยด้วยมือเรา กิจกรรมรู้เรื่องการอ่าน สื่อสารต่างภาษา จัดทำหนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมพัฒนาการอ่าน เขียนภาษาไทย ด้วยเครือข่ายครูประจำชั้นและผู้ปกครอง ของสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม กิจกรรมชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ครูสอนภาษาไทย กิจกรรมอ่านคำพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสอง กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงสี่ และกิจกรรมการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงหก นอกจากนี้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรงเรียนสุขานารีได้ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน onsite on hand และออนไลน์ ครูผู้สอนจัดทำคลิปวิดีโอการสอน ส่งให้นักเรียนผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียน มีการสอนสดทางออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom Google Meet และ ไลน์ Meeting เพื่อให้นักเรียนมีการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนอย่างต่อเนื่อง ตามระดับช่วงชั้น ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดวิชาภาษาไทย สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการติดตามวัดและประเมินผล การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทำข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทุกห้อง ทุกชั้นเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทุกคน เข้ารับการทดสอบ อ่านเขียนภาษาไทยสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์ปัญหาด้านต่างๆเป็นรายบุคคล ทุกห้อง ทุกชั้นเรียน เพื่อนำมาคัดกรอง วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อใช้พัฒนาปรับปรุง แก้ปัญหาการเรียนการสอนภาษาไทยต่อไป โรงเรียนสุขานารี มุ่งมั่นให้นักเรียนใช้ภาษาในการสื่อสาร มีทักษะการฟัง การดู การพูด การอ่าน และการเขียนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมจากเครือข่ายครูและผู้ปกครองนักเรียน เพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียน ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน